สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับอยากมาเล่นราชินีสเก็ตอย่างมากครับเนื่องจากผมไปดูคลิปเก่าๆมาในซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองอะไรเนี่ยโอ้อยากเล่นจริงๆ ก็มาเล่นใน cookie run เกาหลีแล้วกันเพราะว่าราชินีสเก็ตในเกาหลีกระโดดแล้วได้คะแนนเยอะกว่าของลาย cookie run นะครับก็จะใช้คู่กับลูกแก้วหิมะจะมีพลังงานลดช้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับตัวบ้านนะครับใช้ม้าเขียวเลยสองชิ้นนะครับกับแฟบนะครับซึ่งแฟบเนี่ยมันจะทำให้เราเก็บตัวใหญ่เอ้ยเก็บ potion แล้วเราจะตัวใหญ่ถึงสามวินาทีครับแล้วก็มีปริมาณการฟื้นฟูพลังอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือเก็บขวดเลือดแล้วจะได้พลังชีวิตมากกว่าปกติ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ส่วนม้าเขียวเนี่ยเมื่อเราตัวใหญ่นะครับแล้วกระโดดจนขาแตะพื้นนะครับจะมีเยลลี่ออกมาจากพื้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ โอเคครับมาดูกันครับ ว่าคะแนนจะเป็นอย่างไรครับ แต่บอกก่อนเลยครับว่าคะแนนไม่สูงมากหรอกครับเซตนี้ครับ เล่นเพราะอยากเล่นล้วนๆครับ ไม่มีอะไรปนครับ อ้าว เจอตัวใหญ่ครับดีมาก ชอบครับ เจอตัวใหญ่แบบนี้เราก็โดดปั๊มได้เยอะครับ นี่ครับเก็บ potion นะไม่ว่าจะขวดเล็กหรือขวดใหญ่ครับ มันจะตัวใหญ่แบบนี้สามวินาทีครับผม ก็ราชินีสเก็ตความสามารถของมันก็คือนี่ครับ กระโดดสอง step แล้วมันจะ อ่ามีเยลไม่ใช่มีเยลลี่ครับ โดดสอง step แล้วมันจะได้คะแนนพิเศษครับ ถ้าเราติด critical ครับ มันก็ได้ประมาณ เจ็ดแปดหมื่นครับ ถ้าไม่ติดก็ได้ประมาณหมื่นต้นๆครับ อย่างที่เห็นครับ เพราะฉะนั้นต้อง ดวงครับ จะได้คะแนนเยอะหรือน้อยอยู่ที่ดวงครับ ถ้ามันตะแววตะแววเงี้ยก็ได้เยอะครับ ตะแววตะแวว ถ้าไม่มีเสียงตะแววก็ได้น้อยครับ ก็จะทำอย่างนี้สอง เอ้ยทั้งเกมเลยครับสองนิ้วเนี่ย เพราะว่ากระโดดสองนิ้วก็เหมือนกระโดดสอง step นั่นเองครับ มันคือการที่นิ้วชี้ไปกดโดด step ที่สองนะครับ อ้าว ไม่เป็นไรครับ จำผิดที่ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเลือดก็เต็มครับ เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวมีขวดเลือดนะครับ เดี๋ยวมีขวดเลือดขวดใหญ่กับ ไอ้นี่มาเรื่อยๆครับ พลังชีวิตเรานะครับ ดูนะครับ หมายถึง เรามีปริมาณฟื้นฟูพลังเพิ่มขึ้นด้วยครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เดี๋ยวเลือดเราก็เต็มครับ โอเค ต้องเน้นขดเลือดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไม่ถึงครับ เดี๋ยวเลือดไม่เต็มครับ จะไม่คุ้มครับ ชนช่างมันครับ โอเค คะแนนตอนนี้ประมาณ สามสิบหก ล้านนะครับ พอที่สองก็เลยเลือกนักแปรธาตุไปเพราะไม่รู้จะใช้ตัวไหนนะฮะ มันทำตัวใหญ่ได้มากที่สุดนะฮะ เห็นไหมครับ เมื่อกี้เลือดเต็มไปแล้วครับ อ้าว กระตุกซะงั้นนะครับ เมื่อกี้ที่ไม่ตกเหวเพราะว่าตัวกระพริบอยู่นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงง เอ๊ะ ทำไมไม่ตกเหว โดดไม่ได้ครับ ติดผีครับ จะถึงสามร้อยล้านไหมนะ ผมก็ไม่รู้ครับ <laughs> เล่นขำๆ ครับผม ต้องดูเพดานด้วยครับ เดี๋ยวชนนะครับ ถ้าโดดสองนิ้วมั่วๆไม่ได้นะครับ เรียกได้ว่าราชินีสเก็ตเนี่ยเมื่อก่อนตอนซีซั่นแรกๆครับ ไม่มีตัวไหนทำคะแนนสู้ตัวนี้ได้ครับ อ้าว แป๊กครับ <laughs> โดดแป๊กจะไม่มีคะแนนนะครับ อ่า แบบนี้ได้ขึ้น bonus time ครับ ดีมากครับ ตัวทีโผล่มานั่นเองครับ ตัวไอมีอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อืม แอบกระตุก โอเคครับ bonus time ตอนนี้ เก้าสิบหก ล้านนะครับผม อย่างที่บอกคะแนนมันสู้ตัวใหม่ๆไม่ได้อยู่แล้วแหละ bonus time ไปอีกรอบครับ เก้าสิบแปด ล้านนะฮะ ก็คือถ้าเราใช้หนังสือกระโดดสอง step เนี่ย ก็จะกระโดดแล้วได้คะแนนเยอะกว่านี้ครับ แต่นี้เราเน้นเยลลี่จาก ในพื้นนะครับ เอ้ย จากการกระโดดปั๊มนะครับ ม้าเขียวนั่นเองครับ เมื่อตัวใหญ่แล้วกระโดดจนขาแตะพื้นจะมีเยลลี่ผุดออกมาแบบนี้ครับ ม้าเขียวนะครับ เล่นราชินีสเก็ตก็เหมือนวิ่งสดนะครับ เหมือนฝึกแกะด่านนะครับ ไม่มีอะไรมาช่วยในการวิ่งนั่นเองครับ โอเคครับชีลีเดอร์มาช่วยครับผม คะแนนตอนนี้ขึ้นอย่างช้าเลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านนี่ครับผม พลังชีวิตเหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ้าวกระตุกโถ่ ร้อยสี่สิบล้านแล้วครับ ไม่รู้มึนเยอะยังครับเจ้าราชินีสเก็ตเนี่ยโดดหมุนๆอยู่ได้ครับ ทั้งเกมครับผม <laughs> อ้าวเวรกรรม ไม่ได้ตัวใหญ่เลยครับเมื่อกี้ พลาดไปหน่อยครับ วนด่านครับผม แต่แววทั้งเกมครับ แววแวว ขาด B กับ E ครับ bonus time รออยู่ครับผม ไม่มีเยลลี่ปกติแล้วครับ มีช่วงเนี้ยไม่มีครับ มันก็เลยเสกไม่ได้ครับอย่างที่เห็นครับ ตายแล้วครับผม นักแปรธาตุครับ อ้าวเวรกรรม บอ ซะงั้นน่ะ อืม แต่ยอมรับครับเมื่อกี้ฟุกครับ มันจังหวะมันพอดีเป๊ะเลย ผมนึกว่าจะได้ขวดเลือดก่อน แต่ว่ามันดันปลาพอดีซะงั้นครับ ถ้าเก็บขวดเลือดได้มันจะไม่ปลาครับ ผมจะตัวใหญ่กระโดดต่อไปนั่นเองครับ อันนี้ก็ขาดทุนครับผม โดดไปครับ อ้าว เวรกรรม ขวดเลือดไม่เอาครับ โอ้โหยิงครับ <laughs> ซะงั้นน่ะ โอ้โห เฮ้ย ซะงั้น โอ้โห อะไรของผมเนี่ย <laughs> เวรกรรมจริงๆ ต่อให้ครับ ต่อให้ แหมพูดมาได้ ใช้ตัวพิษนะครับ มันเลยไม่ตกเหวครับ แล้วจังหวะตัวพิษแบบมีประโยชน์ครับ ถ้าเล่นดีๆครับ ยังถึงสามร้อยล้านแฮะ คิดว่าจะไม่ถึงสามร้อยล้านซะแล้วครับยังดีครับที่ถึงครับ นี่ครับใช้ตัวพริบนะครับ จะบอกว่าฟุกก็ใช่ครับแต่มันเห็นว่ามันพอดีครับก็เลย อ่าลองหย่อนตัวลงไปเยอะให้มันเดินบนอากาศครับซึ่งมันก็เดินจริงๆครับ โอ้โธ มาผิดจังหวะมากเลยเปียโนเอ้ยโธ่เอ้ย โอเคโบนัสมีตอนจบครับโอเคก็ ตอนนักแปรธาตุลงมานี้ก็พลาดนิดนึงครับ พลาดขวดเลือดจาก การปาขวดน้ำยาเป็นหนึ่งขวดเล็กครับแล้วก็ขวดเลือดจากเจ้าลูกแก้วหนวดเนี่ยไปอีกหนึ่งขวดครับ เพราะว่ามันใช้พลังแม่เหล็กดูดไม่ได้ครับ โอ้เกจจะเต็มอยู่แล้วเชียว งั้นจะได้คะแนนอีกหน่อยครับสามร้อยเจ็ดสิบล้านครับอันนี้ก็เป็นการเล่นขำๆของผมครับ <laughs> ใช้ราชินีสเก็ตนะครับผมซึ่ง อ่าตอนที่มันอัปเกรดความสามารถเนี่ยตอนที่ถ้าใช้สมุดหนังสือสอง step สามชิ้นเนี่ยจะได้ไม่ถึงสามร้อยล้านครับแต่ว่าถ้าใช้มาเขียวเนี่ยจะได้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบล้านเลยทีเดียวครับอันนี้ก็ ยังพลาดอยู่นะครับพลาดขวดเลือดนะครับแต่ว่า ยังปาขวดน้ำยาไม่พลาดจากน้ำไอ้ นักแปรธาตุนะครับซึ่งถ้าปาไม่พลาดเลยก็จะได้คะแนนมากกว่านี้นั่นเองโอเคงั้นคลิปนี้ลาไปก่อนครับไม่ได้คะแนนเยอะไม่เป็นไรครับมาเล่นให้ชมกันครับสำหรับราชินีสเก็ตเพราะว่าคือว่ามีคนอยากเห็นผมเล่นตัวนี้อีกครั้งนึงนั่นเองโอเคสวัสดีครับผม